สวัสดีครับมื้อนี้หาอยู่หากินตามวิธีเนาะครับเอ่อ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาตีผึ้งหลวงนะครับ ก็ มีโอกาสได้ อัดคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่งอีกรอบนะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศการตีผึ้งหลวงนะครับ ก่อนที่ตีก็คือสิบอกวิธีนะครับ การเตรียมนะครับ อันนี้ก็คือเตรียมมาแล้วนะครับ ครบนะครับ ครบ ครบไอ้ไว้ถ้าจุด ไล่ผึ้งนะครับ เพื่อที่มันเกิดควันนะครับเนาะก็มี บ่หลายดอกครับ ข้างในก็มี ใบมะพร้าวแห้งนะครับ แล้วก็ห่อกับใบมะพร้าวสดซ้ำนี้เนาะครับเนาะข้างในข้างในครบเนาะครับเนาะนี่เนาะ ก็ให้เบิ่งกันง่ายๆครับ ส่วนผึ้งก็นี่เนาะครับ อยู่ใกล้ๆเนาะครับเนาะอยู่มื้อนี้อยู่อยู่ต่ำเนาะครับ มื้อนี้ก็อยู่ต่ำๆเนาะ ก็ มีโอกาสมาได้อัดคลิปให้เบิ่งเนาะครับในบรรยากาศในการตีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปตีเลยครับ เตรียมตัวก่อนครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ อันนี้ก็เตรียมครบเรียบร้อยนะครับ เวลาเราจุดก็จะให้มันควันจั่งซี้เนาะครับเนาะ ก็เพื่อที่ให้มันกลบเกลื่อนรังผึ้งนะครับ บ่ให้ผึ้งเขามีกลิ่นนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ นี่ครับผึ้งก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละครับ เราไปตีเลยครับ ครับผมอันนี้ก็เป็นหางเผิงนะครับ อันนี้ก็เป็นหางเผิงที่ตีนะครับ ก็ ตีเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็จะออกจาก จะออกจากต้นนี้แล้วครับ เดี๋ยวดับไฟก่อนเนาะครับเนาะ โอเคครับ การตีก็ นี่เนาะครับบรรยากาศ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ตีเพิงเนาะครับ นี่ก็แม่เพิงบินอยู่ครับ บรรยากาศเนาะครับนี่ครับ โอเคครับขอจบคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ ก็ผู้ใดอยากเบิ่งดูๆก็ฝาก ติดตามนี้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามน้ำเนาะครับเนาะ ครับจะออกจากหม่องตีเพิงแล้วครับ เพิงก็ อยู่ป่าไผ่เนาะครับหลังบ้านเนาะครับ โอเคครับ มากับเฮาพ่อหมาเนาะ เพิงห้างนี้ก็เป็นแก่แล้วครับ เพิงแก่ บ่มีน้ำแล้วครับ หมากระไรครับหมา
ตัวออกไปหมดเลยอ่ะ ใส่หลังรถไปเลย เนี่ยไปทีเล็กอ่ะ ทีเล็กก็จะเอาไปเหรอ
ไม่กินแล้ว
ฮะ ฮะ
เอากินยังไงอ่ะ
ไอ้ทีเล็กก็จะเอาอ่ะ
มีนิดเดียวเอง
เออ เนี่ยไปให้ทีเล็กเลยทีเล็กก็จะเอาอ่ะเขาบอกจะไปทำอะไร
น้ำไม่มีเลยหมด
ฮะ
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีน้ำเนี่ยดูดิ
โอ้ตาย จะล้างเหรอ
เออ
โอ้ตาย